เอา พากันกินข้าวเร็วๆ เอาวันนี้มาให้อาหารสุนัขนะจ๊ะ ไอ้แดงกับไอ้ด่าง กินอย่างอร็ดอร่อยเลย ข้าวอย่างดีเลยทุกคน มีไก่อร่อยอร่อยเลย กินดีอยู่ดี สบายจังเลยนะ เจ้าแดงกับเจ้าลายนี่ อันนี้ชื่อด่างนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ชื่อแดง หมาแสนรู้ของเรา เชื่องมากค่ะทุกคน หวงที่ใครมาบ้านไม่ได้เลย เห่าแม่งอย่างเดียว เอากินให้อร่อยนะ แซ่บเลย